เฮ้ยดอกเนี้ยสวย เออ เอาอะไรอะซ้ำมา อีกที โอ้โห ขออีกสักทีได้ไหมเออ เอาดิ เออ เอาไงอะ ก็เอาแค่นี้แหละค่ะ ไม่รอสเก็ตโต scatter ลงนะเพื่อนๆ ต้อง ดี อาร์ จี แปดแปดแปด เท่านั้นนะคะ ต้องเปี้ยงปังขนาดนี้ต้องยกให้เขาแล้วค่ะ เหมย เหมยลี่ เหมยลี่มาแล้วแม่
คำเตือน โปรดรับชมอย่างมีสติ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง แต่ถ้าอยากเพลิดเพลินก็เติมมาเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องเหมยลี่มาแล้วแม่ เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะเพื่อไม่ให้พลาดชมสาระดีๆจากเหมยนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับ ดี อาร์ จี แปดแปดแปด นะคะเพื่อนๆ อ่ะลิงก์ทางเข้าเหมยแปะไว้ให้แล้วใต้คลิปนะคะ ตามกันเข้ามาได้ค่ะ มาเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันใครอยากเปี้ยงป้างแบบเหมยนะคะแตกเป็นพลุแตกกระจุยกระจายกันอ่ะก็ตามกันเข้ามา แต่ย้ำนะคะ ต้องเป็นลิงก์ที่เหมยแปะให้เองเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆ ถ้าลิงก์อื่นไม่ใช่ของเหมยนะจ๊ะ มาค่ะ วันนี้เราพามาพบกับค่าย พี จี มาในเกม Lucky Neko นะคะ หรือแมวนำโชคแมวทองแมวกวักเออ ก็เรียกกันไปอ่ะวันนี้นะคะ เหมยลี่มีทุนมาแสนสามบอกเลยว่าเล่นตามสไตล์เหมยลี่คือไต่ bet นะคะ เพื่อนๆค่ะ ไม่ซื้อ free game ใดๆทั้งสิ้นไปเริ่มเลยค่ะ สามสิบหมุนจ้ะ เทอร์โบไปจ้า ไปค่ะ มาดูนะคะ วันนี้จะแตกสักเท่าไหร่ อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากให้เหมยลี่ทดลองเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ หรือใครที่เคยใช้สูตรเหมยแล้วแตกเปรี้ยงป้างนะคะ ก็แชร์ประสบการณ์กันเข้ามาได้ค่ะ อืม มาดูนะคะวันนี้ เออ เหมยก็คิดว่าเหมยกำลังจะกระโดดเบ็ดนะคะ ขอไปเรื่อยๆก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกระโดดกัน อ่ะ สิบหมุนค่ะเพื่อนๆค่ะ เออ เอาไปจ้ะ อือหือ เอาไง อ่ะ กระโดดเบ็ดไปเลย ให้มันรู้เรารู้รอดกันไปนะ อ่ะ ออโต้สลับกันสักนิดนะคะ เออ สลับกับเทอร์โบนะ มาดูนะวันนี้ scatter เขาจะลงไหมนะจ๊ะเพื่อนๆ เออ เล่นไปเรื่อยๆนะคะจนกว่า scatter เขาจะลงเองนะจ๊ะ เออ คูณมาค่ะ ซ้ำไหม เออ เฮ้ยดอกเนี้ยสวยเออเอาอะไรอะซ้ำมา อีกทีโอ้โห ขออีกสักทีได้ไหมเออเอาดิ เออ เอาไงอะ ก็เอาแค่นี้แหละค่ะ ไม่รอสเก็ตโต scatter ลงนะเพื่อนๆต้อง ดี อาร์ จี แปดแปดแปด เท่านั้นนะคะต้องเปี้ยงปังขนาดนี้ต้องยกให้เขาแล้วค่ะอย่าลืมนะคะเหมยแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะอยากเปี้ยงปังแบบเหมยก็ตามกันเข้ามานะคะเล่นง่ายถอนง่ายจ่ายไวแน่นอนนะคะเหมยก็คงจะไม่ต่อแล้วนะเออบอกแล้วว่าให้กระโดดเบ็ดเลยถึงไหนถึงกันนะคะยังไงก็กำไรกันไปจุกๆนะคะ เจ็ดหมื่น เออเอาสิอย่าลืมนะคะ ดี อาร์ จี แปดแปดแปด ต้องเป็นลิงก์ที่เหมยแปะให้เท่านั้นนะคะสำหรับเกมนี้นะคะก็ยกให้เขาไปเลยนะคะ Lucky Neko แมวนำโชคนะคะแมวกวักแมวทองของเราเออไม่เคยผิดหวังนะเพื่อนๆตามกันเข้ามาได้ของค่าย พี จี นะจ๊ะแล้วก็ในแต่ละวันนะคะเหมยจะมีการอัปเดตคลิปวันละสามเวลาช่วงเช้าช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆจากเหมยนะคะต้องกดติดตามเท่านั้นค่ะพี่ๆสำหรับวันนี้เดี๋ยวเหมยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่สำหรับ อี พี หน้าสวัสดีจ้า